แม่ท้องกับใคร แม่แก่แล้วนะแม่ท้องได้ยังไง พี่นัท แม่ท้อง
จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แม่อายุเยอะขนาดนี้แล้วนะ แล้ว ใครคือพ่อของเด็กอ่ะ
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อะไรเนี่ยไม่คือหรือเปล่า ว่าเป็นคน เรา
อ้าวแม่ แม่จะไปไหนเหรอคะ แม่จะกลับต่างจังหวัดเหรอ
อ๋อ แม่นัดเพื่อนไว้อะจ้ะแม่จะไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยไปสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วลูก
อ้าว แม่จะไปเที่ยวทำไมแม่ไม่บอกหนูล่ะคะหนูจะได้ให้พี่นัทไปส่ง พี่นัท
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้นัดพักผ่อนเถอะลูกอ่ะรีบไปทำงานได้แล้วเดี๋ยวสายเอานะ แม่เรียกรถไปแล้วจ้ะ
แม่แน่ใจนะคะ ปกติแค่ไปหน้าปากซอยแม่ยังเรียกหนูไปส่งเลย
เออเอานะลูกรีบไปทำงานได้แล้วไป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 ได้ละ ไปลูก
ค่ะ
ไป
ทำตัวแปลกๆมีอะไรปิดบังเราหรือเปล่านะ
ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่า <laughs> เธอบอกไปว่าเขาไม่ ไม่ลูกแม่กลับมาแล้ว ไม่ ไม่
เอาแม่ แม่กลับมาแล้วเหรอครับ แล้วแม่เรียกมามีอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมไปตามมาให้
โอ๊ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แม่ก็แค่จะบอกว่าแม่มาถึงแล้วเฉยๆ แล้วนี่น่าจะไปทำงานแล้วเหรอลูก
อ๋อ ใช่ครับแล้วนี่แม่กินอะไรมาหรือยังครับเดี๋ยวผมสั่งให้
อุ้ยไม่เป็นไรจ้ะนัดรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวสายเอานะ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ คิดถึงจังเลย
พี่ก็คิดถึงน้องฝ่าเหมือนกันจ้ะเนี่ยเพิ่งถึงบ้านเลย
อืมปากหวานจังเลย วันหลังมาหาผมใหม่นะครับ
จ้าว่าอีกสักสองอาทิตย์เดี๋ยวเจอกันนะจ้าคิดถึงนะ
แม่ แม่คุยกับใครอะ ทำไมดูสนิทกันจัง
เปล่าลูกแม่ไม่ได้คุยกับใคร แม่ไปอาบน้ำดีกว่าโอ้ย เหนื่อยเหนื่อยจังเลยมาโอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก็ร้อน เหงื่อเต็มโอ้ยหนักหนักหนักโอ้ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
อย่าบอกนะ อี ไม่จริงอะ เฮ้ยใช่
ไมค์ สีหน้าไมค์ดูเครียดๆนะ มีอะไรหรือเปล่า
พี่นัท วันนี้ใครมาส่งแม่พี่เห็นปะ
ไม่เห็นนะ ตอนพี่เห็นแม่ก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วอะ ทำไมอ๋อ ถามแบบนี้ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่หนูว่า ช่วงนี้แม่ทำตัวแปลกๆรู้สึกว่าเหมือนแม่จะมีแฟนเลยอะ
มีแฟน นี่ หมายคิดมากไปหรือเปล่า มีฟงมีแฟนอะไรแม่เขาก็อายุปูนนี้แล้วจะมีได้ยังไงอ่ะ
อืม หนูน่าจะคิดมากไปเองนั่นแหละ แต่ว่า ช่วงนี้แม่ทำตัวแปลกจริงๆนะ เวลามีคนโทรมา ก็จะเดินออกไปรับสายข้างนอกตลอดเลยอะ
จ้าน้องฟ้าอู้ยพี่คิดถึงมากๆเลยคิดถึงเหมือนกันแล้วนี่ฝ่าทำอะไรอยู่หรอหืม เป็นไงบ้าง เงินพอใช้ไหมจ๊ะอ๋อ ถ้าไม่พอใช้บอกพี่นะเดี๋ยวพี่โอนให้ เป็นแสนพี่ก็โอนให้ได้เลยจ้า อืมกินข้าวแล้วเหรอจ้าน้องฟ้า โอ๊ย ไม่เอาอ่ะ <laughs> คิดถึงเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวรอบหน้าเนี้ย เราไปกินโอมากาเสะกันไหม <laughs> น้องฝ่าชอบไหมจ๊ะ หรือว่า ไปกินอาหารฝรั่งดีอะ สเต็กอะไรอย่างเงี้ยแถวนั้นอะมีร้านอร่อยร้านดังระดับห้าดาวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ <laughs> จ้าน้องฟ้าอืมนะคิดถึงคิดถึงคิดถึงจ้า จ้า อ๋อ อืมจ้าจ้าจ้า
ไม้คิดมากไปแล้วนะ มีฟงมีแฟนอะไรกัน แม่เขาไม่หาแฟนแล้วมั้ง พี่ก็โตขนาดนี้ละ ไม้คิดมาก ไป วันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกกัน
อืม หนูน่าจะคิดมากไปเองนั่นแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขึ้นไปแต่งตัวก่อนนะ พี่ไปรอหนูที่รถก่อน แม่ แม่เป็นไรอ่ะ แม่ไปหาหมอเถอะนี่แม่อ้วกมาจะเป็นเดือนแล้วนะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรอ่ะลูก แม่ได้กินอาหารพวกนั้นแล้วแม่จะอ้วกอ่ะ
แม่อย่าหาว่าหนูพูดมั่วนะ นี่แม่ไม่สบายหรือว่าแม่ท้องกันแน่
ท้องงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ แม่จะท้องได้ยังไง
หนูว่าแม่ทำตัวแปลกๆ หนูว่าหนูเดาไม่ผิด แม่ลองออกไปตรวจดูเถอะ จะได้รู้กันไปเลยว่าท้องหรือไม่ท้อง เราเรื่องมันเป็นยังไงเนี่ยเราค่อยมาว่ากันทีหลัง แม่ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง แม่ท้องกับใคร นี่แม่แก่แล้วนะแม่ท้องได้ยังไง
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ เสียงดังลั่นบ้านเลย
พี่นัท แม่ท้อง
ฮะ ท้องเหรอ แล้วจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แม่อายุเยอะขนาดนี้แล้วนะ
มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไง นี่ไงผลตรวจพี่ดูสิ
แล้ว ใครคือพ่อของเด็กอ่ะ
ฉันถามแม่ตั้งหลายรอบแล้วแต่แม่ก็ไม่ยอมบอก
มายใจเย็นก่อนนะ แม่เขายังคงตกใจอยู่อ่ะ มายอย่าเสียงดังสิ แม่ครับ เดี๋ยวแม่ไปนั่งก่อนนะครับ มาย ใจเย็นนะ ไปครับแม่
แม่คะ หนูถามแม่ก็ตอบ แม่ไม่ต้องกลัวหนูจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ
มาย มายใจเย็นก่อนนะ
แม่ยังติดต่อกับผู้ชายคนนั้นอยู่ไหม คนที่แม่คุยด้วยอะ
แม่ยังคุยกับเขาอยู่ลูก แม่ยังติดต่อกับเขาอยู่ งั้น เดี๋ยวแม่โทรหาเขาก่อนนะ
ฮัลโหลพี่เชอร์โทรมามีอะไรเปล่า ผมยุ่งอยู่อ่ะ
ฝ่า พี่ท้องกับฝ่า
ฮะแล้วใครเป็นพ่อเด็กอ่ะ บ้าปะเนี่ยแล้วมาบอกผมทำไม
ทำไมพูดกับพี่แบบนี้ล่ะ พี่มีแค่ฝ่าคนเดียวนะ ฝ่าฝ่ามาหาพี่หน่อยนะ เรามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปด้วยกันนะฝ่านะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่อย่ามาสายอะไรผมนะ อย่ามาโบยผม ไม่รู้แหละผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แค่นี้นะ
ฝ่าฝ่าฝ่า เขาไม่มาหรอกลูก เขาไม่รับผิดชอบแม่หรอก
ฮะ ไม่รับผิดชอบ แม่งเอ้ย หนูว่าละเด็กแบบเนี้ยมันจะไปรับผิดชอบได้ยังไง เราแบบนี้เราจะทำยังไงกันต่อดีอะพี่นัท
แม่ครับ ผมว่าแม่ต้องเอาเด็กออกนะครับ เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้ว ถ้าเก็บไว้อาจจะอันตรายต่อตัวแม่เองนะครับ
แม่ หนูเห็นด้วยกับพี่นัทนะ หนูว่า แม่ทำตามที่พี่นัทบอกเถอะ แม่ก็อายุเยอะแล้วแม่อุ้มท้องไม่ไหวหรอก
จะดีเหรอลูก แม่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แม่ก็อายุเยอะแล้ว แม่กลัวลูก
แม่ครับ แม่ยังมีผม แล้วก็ยังมีไมค์นะครับ แม่ไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลอะไรเลยนะครับ ผมกับไมค์จะพาแม่ไปโรงพยาบาล ไปปรึกษากับคุณหมอก่อน ถ้าคุณหมอเขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกที ตอนนี้แม่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ แม่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเขาจะให้เราทำอะไรเราก็ทำตามที่เขาบอก แม่ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องคิดมาก หนูเป็นห่วงแม่นะ ต่อไปนี้ถ้าแม่จะทำอะไรเนี่ยแม่ต้องบอกหนูนะ ปรึกษาหนูก่อนอย่าทำแบบนี้อีก ผู้ชายสมัยเนี้ยมันหวังแค่เงินเท่านั้นแหละ
จ้าลูก แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ปิดบังลูก แม่ขอโทษนะไมค์ ขอโทษนะลูกนะ ไม่เป็นไรค่ะแม่